สวัสดีจ้าพ่อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้ะพี่น้องมื้อนี้พากันกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะมาเด้อพี่น้องเด้อ อัน มีบักพริกกีเนาะพี่น้องเนาะมีอัน กะปิจ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวของเราจ้า นี่จ้า มาเด้อพี่น้องอันกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันจ้ามื้อนี้จ้ะ ก็หลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวไหมจ้ะ เส้นเป็นเส้นเลยพี่น้อง มาได้อจ้า แต่แม่ใหญ่ณีสิปรุงอีกอยู่เด้อจ้า ต้มยำเนาะพี่น้องเนาะ หูย พ่อใหญ่กินหยังพ่อใหญ่
ครับเพื่อนกันครับ วันนี้ไปถอนฟันมากก็เลย ปากบวมๆฟันก็ยังบ่ทันหายดีครับเลยหาต้มจืดต้มหยังคลุกข้าวซดน้ำหมดครับวันนี้ แต่ไม่ได้ไม่ใช่นี่กินก็อยากกินอยู่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ น้ำส้ม น้ำปลาเนาะพี่น้อง อุ้ยลืมน้ำตาล
เราจะให้
นี่น้ำตาลวางอยู่ตรงนี้ค่ะ มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเด้อ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจ๊ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถาดใหญ่ๆเลยพี่น้อง ทั้งหมูจ้ะ หมูเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยพี่น้องลูกชิ้นด้วยจ้ะ คิดอยากกินก๋วยเตี๋ยววะ ชิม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  ให้น้ำตาลอีกเลย ขาดน้ำตาลขาดเปรี้ยว เมียนี่มากินส้ม เปรี้ยวหวานนะจ๊ะ น้ำส้มบ้านเฮานี่แหละจ้ะ อันนี้อะไร กระเทียมเจียวจ้ะ เจียวเองนะจ๊ะ เฮ็ดเองเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องปรุงให้แซ่บแล้วจ้ะ หมูสับ หมูสับหมูเด้งแม่ใหญ่ณีเฮ็ดเองเนาะจ้ะ บ่มีแต่ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง พี่ ผัก มาเป็นคันรถบ่แม่นว่าเป็นสวนนะพี่น้องมาเป็นคันรถ ได้ยังวะได้ยังได้ยังได้ยัง อันนี้ซิมได้นะพี่น้องซิม เอ้า ก็สิได้แล้วล่ะบัดเนาะ พี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว ปาด มาพี่น้องมาบัดไหนได้แล้วจ้ะ แล้วพี่น้อง บักทั่วจ้ะ กับกะปิ ยังไม่หมดค่ะ มีกากหมูด้วย เอาพี่น้อง แซ่บค่ะว่ะ ผัก ทำพี่น้องบ่เห็น เอานี้ลองก่อนเนาะ พี่น้องยังสิเห็น นั่น คันห้องนี่แม่นเลยพี่น้องเนาะเห็นแล้วค่ะ โอ้ยชัดพอมา หมูกรอบ จิ้มกะปิ พริกเม็ด แซ่บคักอ่ะ พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ะ ผักกระบือบ่จ้ะ เอาพี่น้องบ่เห็นเอา ว้า เอาพริกหน่วยหนึ่งเผ็ดค่ะหลากบัดนะ คือเอา5 โมงแล้วพี่น้อง5 โมงมืดตึ๊บแล้วจ้ะ ปูพริก ต้มยำ มันยังนี่ต้มเอง กลับมากับ เข้ากันเป็นตาหน่าย อัน หมูกรอบ ต้มยำเนาะพี่น้อง ถั่วลิสงก็ใส่จ้ะ อันมื้อนี้ พ่อใหญ่อันไปถอนฟันมา ปวดฟันมา 2-3 มื้อแล้วจ้ะ พาไปถอนฟันมามื้อนี้ ก็เลยบ่ค่อยเว้าแล้วพี่น้อง ผักมา มาพี่น้องมา แซ่บครับ หมูกรอบ ว้า อะไรนะแคบหมู
แคบหมู
ไปซื้อร้านไอเชียเฮานี่แหละจ้ะ เป็นถุงสิได้จ้ะถุงละ3 ยูโร
350
3 ยูโร เพราะว่า ไม่ใหญ่ดูแล้ว กินบ่มึนหูมึนตาพี่น้อง แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ไม่ใช่นี่พริกน้อยหนึ่งได้การแล้วพี่น้องเผ็ด หมูกินหมู เหมือนเดิมครับ <laughs> อยากกินน้ำตกอยู่พี่น้องมันบ่มีเลือดใจอยู่พี่จ้ะ ผัก ถั่วงอก ถ้ากลับไปกินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นมัน150กรัม500กรัมหรือว่ากิโลหนึ่งป่ะ
ครึ่งกิโล
500กรัมเหรอ
ครับ
500กรัมจ้ะ ลูกชิ้น500กรัม6 ยูโร บ้านเฮาสิบ่ซื้อได้3ถุงพุ่นติพี่น้อง
<laughs> อยู่กันละ
เว้าแล้วก็ได้เนาะ ไม่ซีเรียสค่ะ กินคือเก่า เรื่องกินนี่เนาะพี่น้อง ห้ามกันบ่ได้แล้วพี่น้องอ่ะ เว้าแล้วเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นมา ผักกะหลาย จักจะกินอันไหนก่อน พูดนะจ้า บ่เป็นค่อยๆเลยพี่น้อง คักยังวะ บ่อยากพากวะ เครื่องไถนาเริ่มซาลงซาลงแล้วพี่น้อง บางใดน่ะแล่นเก็บบ่ทัน รถไถมาแล่นเก็บบ่ทัน หิวหลาย บัดนี้ซาลงซาลง สุดๆ หมูนี่แม่ยายนี่สไลด์บางๆแล้วจ้ะ โอ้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  แซ่บคักพี่น้อง คิดว่าเบิดดอกพี่น้องเอ้ย คือเอาละจ้ะ อิ่มเลยได้บัดเนี่ย เสียดายเด้ เอาไปกินรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ได้เนาะ รอบดึกยังบิ๊กได้ยังมีนะ
ไม่ รอบสองรอบสอง
โอเคเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยจ้า ก็ฝากไว้นะเด้อจ้าคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แม่ยายนี่นะเด้อจ้า จังใดก็เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขอโทษหลายๆจ้ะ อัน ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะจ้าจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าเบิ่งกันไปนะจ้าว่าแม่ยายนี่มีคลิปหน้าอีหยังมาให้กินเนาะจ้าแค่นี้ล่ะพี่น้องหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม
หวัดดีจ้าชูส